เอเรชาแนล สวัสดีค่ะ โอ้ พี่น้อง บ่ได้ลงคลิปตั้งหลายมื้อ จำบ่ผิดน่าจะ 5 มื้อแล้ว <laughs> บ่ค่อยมีเวลาว่างนะคะพี่น้อง ขนาดมื้อนี้ก็บ่ว่างแล้วค่ะ เพราะว่าจะได้ไปพาบอสนะคะ ไปรับเชิญของพี่เออนุชานะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ กำลังจะออกเดินทางค่ะพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานก็จะมีทีมงานคอสตูมไปด้วยนะคะ มีน้องนนท์จ้า
สวัสดีค่ะ อุ๊ย
ติดตามกันไปค่ะพี่น้อง เพิ่นหาแนวกินอยู่ เอาอีหยังนี่
เนื้อย่าง
โอ้ เนื้อย่าง เนื้อย่างกับปลากระป๋อง หาแนวจุ่ม โอ้ย แต่ก็มีที่รักของเอนะคะ โอ้ย แม่ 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 แม่จุ๋ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ หิวข้าว
สิไปนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ ไปศึกษาดูงานเฮา
ศึกษาดูงานอีหยังล่ะคะ หาเว้าไปเด้อ ศึกษาดูงาน
เฮาไปเล่นเนี่ย
โอ้ ไปเล่น สิบ่ได้ เด้อนั่งเด้อ เด้อนั่งเด้อ
ใส่เอวนะ เอวดีบ่
อ่ะ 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 เมียคอนวอย เมียดนตรี
โอ้ย มา
เมียตากล้อง
มาเต้นอ้อมมันกระทะไข่เจียวอหยังเนาะ เอาคือตาแซ่บใช่ไหม
อ๋อ
อุ้ยมันทอดใส่หอมๆ หมดนะ
แม่น แบบบ้านๆ
บ้านๆ ใส่พริกใส่หอม
แม่นนะครับพี่น้อง มา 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 พี่น้องมา เดี๋ยวเราจะได้เดินทางกัน
ก่อนเดินทางครับพี่น้อง พากันเดินทาง
เดินทางไป
อันนี้ก็แอดมินอนุมัตินาริตาไลฟ์ของเรานะคะ เขาก็แบบหุ่นเขาดีนะคะ ช่วงนี้ เที่ยวกินเบิดมื้อครับพี่น้อง เที่ยวกินเบิดมื้อเนี่ย เพื่อนเปิดหมออีกแล้วขนาดนี้
หุ่นดีตรงไหนอ่ะ
น้องเอ็มสุดหล่อพี่น้อง
หุ่นดีตรงไหน
เออ เยอะเยอะ
โอ้
ไปน้ำมะหนู
มาพี่ปั่น
เอากินอีหยังเมื่อวานกินแกงหน่อไม้ หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดอง แม่แกงให้กิน
อ๋อ แม่พี่
ยากหลาย แต่แม่มาว่าในได้กินกันจักเทื่อ
ถ้าเราไปฉีดวัคซีนบอกวัน
แม่ฉีดมาแล้ว
อ๋อ
แม่ฉีดครบสองเข็ม
อ๋อ
แม่ฉีดซิโนแวคกับอันแอสตรา เหลือแต่เฮานี่ล่ะบ่ทันฉีด
ของพี่วันที่ 30 รอบที่สอง
อ๋อ ของพ่อเอ็นเลื่อน เพราะว่าเฮาเป็นสาวน้อยก็เลยเลื่อน ที่แรกเขานัดฉีด 12 ตุลาว่าซั่น ตาย มื้อนั่นเลย ก็เลยเลื่อนไปฉีด 14 เข็มที่สองนะคะพี่น้อง ตอนนี้ฉีดเข็มแรกมาเมื่อวานไม่มีอาการอะไรนะคะ นอนหลับปกติ กินข้าวได้ปกติ
ฉันว่าอยู่ทำไมหล่อนไม่ลงคลิป
เนี่ยตั้งแต่อันเฮ็ดบัญชีนาริตาอะไรยุ่งหลายมื้อ
หลายวัน
มันบ่ได้นั่นเลย บ่มีเวลาถ่ายเลย
เอาเลยครับผม
นี่ล่ะ 5 มื้อแล้วนี่ว่าแต่ถ่ายนี่
เอามา
เอาละถ่ายตอนเขาเดินทางไปทำงานนี่ล่ะ
เดี๋ยวก็จะเดินทางนะคะ
ป๊าดใส่
นุ่มก็หัก
ก็เห็นว่าเฮามาแน่กล่องหาก็กินคำใหญ่ก็ดอเนาะ
พอหูแม่มันแม่หาเฮา เฮาก็อยากกินคำน้อยๆ เฮาเป็นผู้หญิง
หาผู้หญิงสวย
ผู้หญิงบอบบางเลย
ผู้หญิงบอบบาง บางอีหลี แล้วก็จ่อยอยู่ บ่ได้เถียงอันนี้
กินจังได๋ก็บ่อ้วนพี่น้องเอ้ย เขามีกาแฟนาริตะแล้วก็โกโก้นาริตะ
กินแบบเซ็กซี่ที่สุดนะ
ฝนตกปะเนี่ย
ไข่เจียว
ไข่ฮ้อน
ไข่เจียวดาดคอเพิ่น
ฮ้อน
ดาดปากเพิ่น เอาไป
เออ หลอดหามนะ มันหยังต้องเนี่ย
ตัดชุดแล้วแล้วปะจ้า ชุดนั่นนะ
นั่นนี่ก็เอาไปให้อัน
เอาอีหลีนี่
เออ ตัดสองชุดเหมือนเดิม
โอ้ย มันตัดอีหลี งามบ่ เฮ้ย เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
เดี๋ยวมึง
โอ้ อยู่ข้างใน มีลายบ่นี่นุ่น
มีลาย เอาลายแกงของปั้นบัวแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวจังเบิ่งกันในกลุ่มค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้น้องนนท์ไปใส่เพิ่นแบบรอๆ ก่อน ถ้าเบิ่งว่าน้องนนท์เฮ็ดไปให้ไผเนาะค่ะพี่น้อง ลุ้นเอา
มากหลาย ถ้าบ่แม่นเขา นนท์ก็บ่ไปได้นี่
เนาะ
มื้อนั้นหลุดบ่ นนท์หลุดบ่
หลุดครับ อ่ะ ว่ามันสิเว้าเรียนๆ ตัดชุดให้เขากัน ตัดอีหลีบ่นี่แหม เลิศ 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 เลิศ
ได้รับปากเขานำดิ ย่างไปฮอดนานประตูรถ ขับรถดีๆ นะ
โอ้ย
ผู้ใดล่ะ ผู้ใดล่ะ เฮาถ่าลุ้น เฮาถ่าลุ้นเนาะค่ะพี่น้อง ถ่าลุ้น เฮาถ่าลุ้นว่านางตัดให้ไผเนาะค่ะ
แฟนใหม่ของนนท์
อุ้ย บอกเลย
เขินเขิน
นึกถึงหน้าก็เลิกเขินมาได้แม่
มึงว่าอยากอายบ่มื้อน่ะ
อยากรู้นะร่วงแบบ เอาดามีเอบางทีเรารุดเดี๋ยวครับมัน
รถอย่างมันห่วงผู้เดียวเนาะ
เกลียดอยู่ว่าซั่น เดี๋ยวสิได้เห็นโฉมหน้าค่าตากันนะครับ ผู้ใดใส่ชุดสีน้ำเงินกับผู้นั้นล่ะครับพี่น้องมื้อนี้
เออ เขาไปเลยนะ
แม่นแม่น เลิศเลิศเลิศ
ใจจริงก็อยากกันเฮ็ดห้าหกชุดพุ่นล่ะ
เอา
ปกติงานตัวนี้ถ้าบ่ได้ไปเอนุชา ถ้าบ่มีคนคนนั้นอยู่ในหั้น ถ้างานเอนุชาประมาณสิ้นเดือน เพิ่นก็ยังบ่เฮ็ดเด้พี่น้อง เพิ่นก็ทวงเวลาซะก่อน อันนี้ไลฟ์สดจากนาริตะไลฟ์แล้วแม่นบ่ วันที่เมื่อกี้นี่สองมื้อ เอามื้อแล้วแล้ว ฟ้าวเมือพี่น้อง เอา
ไปออกแบบชุดบ่แม่
ตื่นเช้ามาแล้วมา แม่จะเบิ่งติล่ะ มื้อที่สองมันยังบ่ฮอดสอง คืนที่สองซ้ำ คืนเดียว
เสร็จบ่
แล้ว
นี่
แม่
ของแท้
จะเบิ่งติล่ะ งามบ่ อันว่า
ถ้าโชว์เบิ่งความงาม
ขายเพิ่นจังซี่ล่ะครับพี่น้อง มื้อน่ะ แต่ยอมรับว่าเพิ่นหลุดอีหลี เพิ่นม่วน
บ่ ก็หมาย เออ เขาก็เฮ็ดแบบว่า เออ แล้วตาหักแหม
นี่นะ บรรยากาศก่อนไปงานค่ะพี่น้อง อยู่กับแม่ต้อย
สวัสดีค่ะ
แม่เตี้ยนะคะ แม่ต้อยกับแม่เตี้ย
กำลังเก็บ
เงียบแถวนั้นมันไปล่ะ
กำลังเก็บอัน
ไปมื้อเนาะก็คือคักคือเก่าหั่นล่ะ ก็สิว่าซ้อมอีกที่มื้อมื้อเฮาน่ะ
จ้ะ กำลังเก็บเม็ดงาค่ะพุ่นน่ะ กำอึกทึกอยู่
อุ้ย หลาย
แก้วผู้ใด แก้วแม่ต้อยบ่
จ้า
เม็ดอันนี้มันหลาย
เม็ดอันนี้ค่ะ
ดอกหญ้าลูก
ดอกหญ้า
เพราะว่าอันเขาเฮาเกี่ยวรถ มันก็เลยมีดอกหญ้าก็เลย อันเฮ็ดให้ทีมงานกินแบบอร่อยอร่อยค่ะ บ่ต้องเก็บเม็ดหญ้า นี่ค่ะ
อยู่โรงครัวจ้ะ โรงครัวต้มจ้ะ จ้า จ้า จ้า
ว่า
ตอนนี้พี่แววโทรตามแล้วนะคะ ว่าออกตอนนี้นะคะ <laughs> ที่แรกว่ารอพยาบาลฟินแลนด์ค่ะ เพิ่นไปถ่ายรีวิวสินค้าอยู่อำเภอเลิงนกทานะคะ ตอนนี้กะเดี๋ยวสิออกไปพ้อกันอยู่อำเภอค่ะพี่น้อง พอพี่น้องเฮากะมาฮอดอันบ้านทีมงานเด้าฟ้าปี้นประมาณ 6 โมงครึ่งนะคะ ประมาณ 6 โมงครึ่งเนาะ วันนี้มาฮอดแล้วก็บ่มีเวลาถ่ายกับพี่น้อง เพราะว่าบอสทั้งสองก็แต่งหน้านะคะ เฮากะถ้าเตรียมนั่นเตรียมนี่ เข้าห้องน้ำเนี่ย กินข้าวเนี่ย ก็บ่มีเวลาถ่ายกับพี่น้อง ก็เลยนี่แหละค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่มแล้วนะคะ หลังจากเฮาจบไลฟ์แล้ว ขึ้นยกนี้เนาะค่ะ ขึ้นยกบั้งไฟนะคะ เซิ้งบั้งไฟนะคะพี่น้อง ขึ้นเสร็จกะสิเดินทางกลับกันเนาะค่ะ เดินทางมากับน้องเคส น้องน้ำตาลนะ น้องเคส น้องน้ำตาล น้องมนต์ แม่ปอน นุชซี่นะคะ ตัวเล็กนะคะ แม่จูน นี่คือบรรยากาศของงานนะคะพี่น้อง อันนี้คือห้องสตูของเด้าฟ้าปี้นเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องแต่งตัว ห้องแต่งตัวของทีมงานนะคะ นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ ก็ต้องเก็บของนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และช่วงนี้ไม่มีเวลาลงคลิปนะคะ อย่าลืมคิดถึงกัน กดดูคลิปช่วยกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ